มาแนะนำวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพในเทอมนี้กันค่ะ เทอมนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง เตรียมตัวให้พร้อม เราจะเจาะลึกไปกับเรื่องราวสุดเจ๋ง สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ หนึ่ง คำนวณค่าอัตราส่วนสัดส่วน คำนวณค่าร้อยละ การแปรผัน เรียนรู้การคิดแบบเปรียบเทียบ สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ สอง คำนวณค่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว และระบบสมการเชิงเส้น สอง ตัวแปร การคิดเลขเป็น และเรียนรู้ในการแก้ปัญหา สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ สาม การแจกแจงความถี่โดยใช้ตาราง และการแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟ เรียนรู้การวิเคราะห์ข้อมูลแบบเจ๋งๆ สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ สี่ คำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐาน ฐานนิยม โดยเรียนรู้การหาค่ากลางของข้อมูล สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ ห้า คำนวณค่าเปอร์เซ็นไทล์ของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ และคำนวณค่าเปอร์เซ็นไทล์ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ โดยเรียนรู้การหาตำแหน่งของข้อมูล สุดท้าย สมรรถนะในการเรียนรู้ที่ หก คำนวณค่าการวัดการกระจายสัมบูรณ์ และคำนวณค่าการวัดการกระจายสัมพัทธ์ โดยเรียนรู้การวัดการกระจายของข้อมูล เทอมนี้เราจะเจาะลึกความรู้ทางคณิตศาสตร์พื้นฐานที่สำคัญ และนำไปใช้ได้จริง อย่าลืมทบทวนบทเรียน และฝึกทำแบบฝึกหัดอย่างสม่ำเสมอ รับรองว่าคณิตศาสตร์พื้นฐานอาชีพ จะเป็นวิชาที่สนุกและมีประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอน เตรียมตัวเจอกันในห้องเรียนนะคะ